ก็เพิ่งทราบว่าเราได้จัดตั้งเป็นสมาพันธ์ สมาคมทหารผ่านศึก ภาคเหนือเพื่อ รวมพลังกันในการที่จะ ผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนกิจกรรมหรืองานของสมาคมทหารผ่านศึก ที่จัดตั้งสมาคมขึ้น ซึ่ง โดย ทหารผ่านศึกของแต่ละจังหวัด เป็นนิติบุคคลซึ่งจดทะเบียนรับรองโดยทาง องค์กรที่เป็นรูปธรรมที่จะไปทำสัญญาหรือดำเนินการจัดหารายได้หรือว่าบริหารจัดการ จะทำบัญชี สรุปประจำปีการแล้วก็รายงานเป็นระยะระยะไป ก็จะทำรูปแบบก็คือไม่ใช่เป็นชมรมแต่มีนโยบายให้ ขึ้นมาแต่ก่อนที่การรวมกันเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลมีช่องทางในการที่จะให้การสนับสนุนหรือว่าในเรื่องของการจัดกิจกรรม ขณะเดียวกันก็ทางองค์การทหารผ่านศึก แห่งประเทศไทยเรียบร้อยยังอยู่ในระหว่างคณะกรรมการของสมาคมทหารไปดำเนินการ 30ที่ยังไม่ได้จัดตั้ง ดำเนินการตามขั้นตอนครอบคลุมทุกพื้นที่นะให้เรียบร้อยก็คงเป็นเรื่องของทาง สำนักงานเขต แต่ละจังหวัดที่รวมกลุ่มกันแล้วก็เพื่อจะมีพลังในการขับเคลื่อนการดำเนินการของ สมาคมทหารผ่านศึกของแต่ละจังหวัด แล้วก็คงจะ มีการประชุมกันหรือว่ามีการปรึกษาหารือกันเพื่อ ขับเคลื่อนให้ไปเป็นแนวทางที่มันถูกต้องการเป็นสมาพันธ์สมาคมทหารผ่านศึกนี่มันเป็นการรวมตัวกันเหมือนในลักษณะของชมรม ใหญ่กว่าชมรมเป็นสมาพันธ์ แล้วก็ และมีการ แต่งตั้งหรือว่าการลงคะแนน คัดเลือกให้นายกสมาคมทหารผ่านศึกของแต่ละจังหวัด ที่อยู่ในกลุ่มสมาชิกเนี่ยผลัดหมุนเวียนกันเป็นประธานสมาพันธ์ ก็ เกี่ยวคงจะมีการขับเคลื่อนแล้วก็คงจะเอา ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ทั้งเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องที่เป็นข้อจำกัดเป็นอุปสรรค ผลดีผลเสียในการดำเนินการการจัดตั้งหรือการขับเคลื่อนมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็คงจะมาปรับปรุงแก้ไขกัน เพื่อผลักดันกันต่อ แต่ใน ความเป็นสมาพันธ์เนี่ยไม่ผูกพันทางกฎหมาย แต่ผูกพันเฉพาะตัวของสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดนะที่เป็นนิติบุคคล แต่ถึงอย่างไรแล้วแต่ผมก็มีความเห็นว่าการที่ หลายๆสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัด มารวมตัวกันเป็นสมาพันธ์ก็จะเป็นการเพิ่มอำนาจต่อรอง และเพิ่มอำนาจในการที่จะมา หาข้อยุติหาแนวทางในการ ขับเคลื่อนให้เกิดผลดีต่อ การดูแลสมาชิก ทหารผ่านศึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการเรื่องของการดูแลในเรื่องของผลตอบแทน